สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยพี่น้องมาแล้ว
เอ้ยหัวเจ้าสาวพี่น้องแกจะว่าเปิดกล้องขึ้นมุ้เจ้าคือหัวแล้ว
เออ
บ่หัวจังไดบางนึงบ่มีเสียนุ่งพี่น้อง
เดี๋ยว เออ
เออเจ้าก็มามีเสียนุ่งพ่อเอาเสียไปนุ่งให้เนาะ
มากินเขาพี่ไปสั่น
ไม่กินข้าว
เอิญมากินเขาพี่
พ่อเอาเสียไปนุ่งเสียกล้ามพ่อมันนุ่งมาถึงทั้งเนาะก็สิยัง
เออเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
คนหน่อย
นี่ละเพิ่นว่านี่ว่าจะอันนี่ก็อันนุ่งเสื้อผ้ากันดอกไปโรงเรียนคือพ่อสมัยตะกี้นุ่งส่งอ้ายไปโรงเรียนว่าโตบากใหญ่
เออ เออ
หมู่ล้อว่าซั่น
เออ
หมู่เว้าหยอกเว้าขวัญก็เครียดให้ผู้ทุกคนให้นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งไม่ได้
นุ่งคนละตัวก็พอ
เออเบ้ยพี่น้องไอ้
พอนุ่งตัวนุ่งงอกแงกมาหาของพ่อแล้วบัดนี้
เอา จักบาทเด้อ นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอากินข้าวอิ่มแล้ว
แงกมาของพ่อพ่อตอนนี้
แล้วเราพ่อว่าพี่น้องเดี๋ยวเราขออนุญาตบาดคำพี่น้องครับ
ยังหัว
เอ้ยอ่ะนั่งเล่นสักก่อนลมเย็นดีเนาะ
ครับเย็นเย็นครับเย็น
ลมเย็นดีว่าซั่นอยู่เฮือนเจ้าของเย็นบ่
บ่
คือสิว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนี่ไม่ลูกอยู่นี่
มันฮ้อน
โอ้มันฮ้อน
แดดมันเข้ากัน
เอออยู่นี่มันเย็นเบิดนั่นล่ะคันมาอยู่นี่นะมันเย็นเบิดจักเฮ็ดหยังอีกแม่บาดแม่ใหญ่นั่นกุกกุกกักกักอยู่บาดนี่
เฮ็ดให้มันลุกนะ
เฮ็ดให้มันหก
ว้าเวียดนามบังแดด ยามนั้นมันแดดนะก็เลยสิขึ้นหาเอ๊ะจังไดเนาะจังสิเฮ็ดได้บังแดดได้
โอ้ โอ้ อืม
ยามสมมุติว่ามันแดดก็พอเดี๋ยวนี้มาผาดปกมันซะนิดเดียวนี่
โอ้โอ้
ก็เลยคิดอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่พี่น้องไอ้บางคนกับเสือบาดนี่มักแล้วมักแล้ว
สิไปหัวได้จังไดพี่น้อง
เออ เออเบิ่งเสือ
พ่อจับเสียไปนุ่งให้ลูกนะก็สิยัง
เออ นุ่งเสือซะก่อนมันจังบ่อู้จ่าตา
จ้า
ถือทางบ่ล่ะอาจารย์
เออ
โอ้ถืออยู่อาจารย์
วันนึงนุ่งบ่ถึกแล้วก็ค่อยสิอยากหัว
เออโอ้
ถือแล้วครับถือแล้ว
หลายคนเคยพ่อยังก็อันในสมัยเป็นนักเรียนคือยังว่านั่นล่ะใส่ส่งอ้ายไปส่งเจ้าของเปียก ธรรมชาติบ่มื้อนั้นอันมันบ่เปียกดอก เอาไปจุ่มน้ำบ่อยากไปโรงเรียน
โอ้
แม่ก็เลยบังคับไปส่งเปียกเปียกนุ่งของอ้ายไปอย่างทำนองนี้นะ
เออ
นี่ล่ะสภาพจะออกมาแบบนี้ล่ะพี่น้อง
เออมันก็แม่นแล้วเนาะ
เอ้ยแน่นอนกระดาษเอ้า เป่าน้องหัวมวนกันเนาะครับพี่น้องคลิปนี้
ยามนั้นหาน้ำมาตีนี่นะด้านนี่ตีไปต้องวักลงมานี่หน่อยนึงซ้ำนี่
โอ้โอ้โอ้ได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 ้
พ่อข่อยจะตัวนี้ข้าง
โอ
ยามนั้นข่อยจะเอา
้
แนวมานั่นแนวมา บังแดด
โอ้สถาปนิก
ยาม แม่นนึกเอาเอง
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยามล้มไปจังซี่ ยามล้มไปสิมันแดด
เออ
มันแดดบัดนี้ขี้เกียจปลาร้ามันบวกมันบวกมันบวก
โอ้โอ้เออเอาเดี๋ยวสิเฮ็ดให้
เคนี่ได้
แม่ลำเภา
ไม่ก็ได้มาแล้วไม่ก็ได้มาแล้ว
ได้ได้ได้เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ให้แม่ลำเภานะครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าตอนนี้ช็อตเด็ดเลย ขออนุญาตพาคำบอด นั่งเรียนนุ่งเสือก็มันเหนียวครับมันนุ่งเสือมันเหนียวมันร่มดีอยู่พี่น้องมันเหนียวเด้เอาเสือพ่อนุ่งก็ได้ว่าซั่นดอก
อีตานเฮาซะดอก
โอ้ยอันนี้ตาลลงเจ้าของก็เป็นได้มากอีตาลว่าเท่าใดได้อีกาแฟนแล้ว
อย่าหลงกูเลย
ขนาดมึงจะหลงกูได้ว่าซั่นมันว่า นี่ที่น้ำตาลสีสุกอ่ะ
นี่ละ
สีสุก
ขอใส่น้ำสกุลน้ำอ้ายนะ
เดี๋ยวไอ้เฮ็ดเดี๋ยวแม่น้ำพ่ออยู่บ่าก่อนพี่น้อง
อันนี้
โอ้ยเฮ็ดแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ยบานนี่ เอ้ยผ่ามันกังไม่ไงพ่อ เอ้าไม่ยังไม่กับลูกให้ยังกันบาดนี่
เออดูงอกได้ดูงอกบ่มีเวียก
คงว่า
โอ้ยเรียกลูก <laughs> มันคือลิงอยู่โกสุมดานี่น้อง
บ่มีตัว
โอ้ยแม่ก็เลย
ว้าว ผมมันมีหลายเสียง
เอา เอาไป
เอ้าเฮาไปได้
เอาอ๋อ ผู้ใดสวัสดี สวัสดีครับโอ้ยทั้งสองตายายสวัสดีครับโอ้ยบ่เห็นกันโดนเอ้าตายแล้วบาดหมากับพ่อหมาบาดนี่โอ้
สวัสดีค่ะ
โอ้เอาพัดลมมาส่งที่พ่อ
พอรถมาส่งไม่งี้ปี
โอ
วันที่แรกว่าสิ้ไปพุ่นแล้วไม่อยู่ดอกว่าไปเดี๋ยวเอาไปนี่ก็ได้วะ
นี่อยู่นี่มุกไฟนี่ละมุกไฟนี่ละที่แรกมุกไฟว่าสิไปหาเจ้าพุ่นเด้
โอ้นี่ล่ะนี่ล่ะเอามานี่ล่ะเอามานี่ล่ะ ที่แรกว่าสิไปหา
มาบันแทนเดี๋ยวพอลมมาส่งเขาเจ้าได้เดี๋ยวพอลมตัวนี้ยังหัน
สิเอาพัดลม
โอ้
ไปซ่อม
โอ้โอ้โอ้
พอลมอยู่หันไปอยู่บ้านแทนไปซ่อม
เจ้าซ้อม
บ้านแท่น
แม่น
บ้านแท่นใส่
บ้านไม่อยู่ดูกนี่นะ
โอ้ผมมันอำเภอบ้านแท่นพุ่นไหม
ว้ายรถจะจิบไปหัดปัดไปที่
ผมรถเร่งหารถเก๋งอยู่ไหม
มันก็หักออกซะแล้ว
หมดแล้วผมมันพอจะเอารถเก๋งไปรับสอมพัดลมว่ามาสันดอก
สอบพัดลมตัวละ50 60 บาทขี่รถเก๋งไปกับทุกไต
ผมมาไปรับงานออเดอร์ไปแล้วเอาไปส่งอัน
โอ้
ทางอำเภอบ้านแท่น
ย
ตายเลยคันไปไกลปานนั้น
โอ้
ขันส้มเตี้ยละ20ตัวจะพ่อได้ทุนได้นั่นอยู่
กินเขา กินข้าวง่ายมาไปนี่
กินแล้วกินแล้ว
โอ้เอานั่งนั่งพอมานั่งก่อนอันนั้น
ครับ กินเขาก็ปิ้งกันป่าย้อนเอาปลานั่นซี่เขาเจ้าได้เลยซื้อแล้วเขาเจ้าปิ้งมาเสาปลาใส่มัน
โอ้ อัน
ปลาใส่ปลาย้อน
ยายเงินไป
บัว
จักบาท
บาทเดียวเอาตะค่าอะไรเดี๋ยวมันจะไปยังคนพ่อสู้กันดอก
โอ้ถ้าค่าอะไรครับครับครับเดี๋ยวให้แม่ยายเผาจ่ายให้
อันเพราะว่า
ยังบ่ยากบ่ยากนั่งนั่งก่อนนะ
ค่าสอมค่ายังบ่เอาแต่ได้ใส่อะไรให้แล้วสองตัวได้ใส่บูท
โอ
ตัวละ4ที่50
้
บาทกับใส่อัน เทอร์โมฟิวมันแต่ว่าซี่มันบ่เปลี่ยนขันตัวว่ามันหมุนไปมันซ่าหาไปหนาแต่ว่าหมุนมึงมันเร็วอยู่
โอ้
กันเลยว่าบางที่แรกว่าสิเปลี่ยนก็เลยว่าบ่เปลี่ยนดอกสลอกเอาให้ย้ายไปใส่ซ้ำนี่ซะกัน
ครับครับครับ
เย็นดีต้นนี่แม่
เย็นเลยอยู่เนี่ยเย็น
ยินแต่ว่าเฮ็ดอันนี้มื้อนั้นมาได้มื้อนั้นได้ยินหมู่ผมไปเดี๋ยวก่อนเฮาไปกุละ
นั่งนะพอ ไปอัน
ไปบ้านกูใส่จอ
บ้านกุฏิจอบ้าน จอ
นี่บ้านจะไปเบิ่งหนังไปเบิ่งผา
ไปบ้านน้องสาว
บ่ บ้านน้องสาวอันนี้ยิน
นี่
น้องสาวอยู่บ้านนั่นน่ะหัวงัวข้างกุฏิจอน่ะ
ได้ อันหัวงัว
โอ้ บ้านผมกับบ้านไผ่มาค่าลอกกันที่กันนี่
ที่เอา
เอาพ่ออยู่บ่ค่าบ่
น้องสาว
แม่นโยบ้านไผ่ก่อนจะฮอดบ้านมาค่าแม่มีทางลัดธงไปแหม
โอ้
ออกไปจ้ะ
บ้าน น้องเขยบ้านกุฏิจอโอ้บ้านหัวงัว
โอ้อัน ที่พ่อหวังว่าไปหน้าไปหน้านั่นบ่
หัวงัวบ่ได้บ้านหัวงัว
แม่นหน้าก็อยู่หันบ้านเกิดอยู่หันนี่
ฝากบ้านบักคานล่ะ
เอา
บ้านเกิดพุ่นไปมาบ้านไหนก็ไปจะดูกัน
เอา เบิดความสิเว้าเอาติ
เอา
เอาติ
บ้านอยู่พี่หน้าอยู่พุ่น
เอาให้พ่อนั่งเอาให้พ่อนั่ง
บ่แม่นนะนี่
เอานั่งนั่งนั่งเออบอกได้ละ
มึงนั่งอันน้อยๆนั่นมึงนั่งอันน้อยๆบอกให้พ่อนั่ง
คนน้อยมันต้องนั่งอันน้อย
แม่นลูกพ่อหาเสียนุ่งกับหัว
มึงไม่ได้ดูลูกเสียกันเสียแฟนครับมันซื้อให้ว่ามันพาข้อจุ่ม้ไก่
โอ
นุ่งหัวเจ้าเจ้าเจ้าจะออกเจ้าจะ
<laughs>
บ่
ไปต้องข่อยได้เจ้า
อ้าว
แมน
เออ
ข่อยยังออกก้อนก็ได้มาสั่น
บ่แมน
<laughs>
มาได้การเอาคือว่านุ่งให้เบิ่งกันเลยนุ่งนี่
โอ
นุ่งแล้วไม่ได้ใส่รูป้ให้
โอ้โอ้โอ้
อันพูดที่มันซื้อมาให้อยู่กรุงเทพไหม
แต่ว่าเป็นโอ่ง
ครับ
มันคือผ่าห่อซุ้มไก่เขาแต่เต่าแต่วูเขาห่อแต่เราคนเซ็นตามอยู่ โอ้
<laughs>
ยมันซื้อยังไงกัน
เออเดี๋ยวได้เฮ็ดหยังพออยู่บ้าน
ว่าได้เฮ็ดอีหยังแล้วมีแต่สมพัดลมมือจังนึงกะ ไปหาใส่กุ้งมือจังนึงก็ว่าได้ไปกะหาก็แก๊กๆถามเลี้ยงเล่าย้อนแล้วว่าได้ไปหยังนี่
อืม
ที่มัน
มือว่านก็ไป พาคนป่วยไปแล้วก็พ้องไปเล่นน้ำลูกไปเล่นน้ำคุณหมอต้นตัว
อ๋อคุณหมอทำงานอยู่โรงพยาบาล
ลุงบาทก็ไปหาเล่นน้ำลูกน้ำเต้าไป
โอ้ดีใจดีใจนำดีใจนำพ่อ
โรงพยาบาลสารคามนี่ติ
ลุงบาทสารคาม
โอ
แม่นโอ้อีห
เขา
้มาดีแท้
ลาอันทำงานอยู่หั่นเรียนจบแล้วก็ได้ทำงานอยู่หั่นเลย
เอ อ ดีให้
พอวิ่งไปก็ไปเล่นน้ำลูกแต่แล้วเขาไป
ไปนั่ง
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
หาเล่นน้ำลูกไปเลย
โอ้ยสุดยอดแล้วพ่อสุดยอดดีใจนำดีใจนำโอ้ยมันก็คักปานหยังน่ะ
โมมี่มองไป
อัน เดี๋ยวให้ถามอันหนึงจักบาทเนี่ย ได้เงิน5,000นำหมู่บ่
บัว
ตอบพร้อมกันเลยพี่น้องเทิงยายถูกเทิงพ่อหวัง
บ่ได้
เฮ็ดจะได้ก็บ่ได้
บ่
เออ
อ่ะ
ของผมเลาะ
อัน
เออว่าไงบัก
ของผม50เด้แต่ว่าวันนั้นเขา
50ยัง
มันยังมีหม่องรุ่นอยู่อะไรนั่น
มันยังมี ตัว10 นะ
มันยังมีความหวังอยู่อันนี้เฮ็ดจะได้ก็บ่ได้เลยว่าเพราะว่ามันมีบัตรเกษตรกร
อ่า
โอ้เขา
โอ้พ่อเป็น
เจ้าจะให้เกษตรกรอยู่
เป็นสมุดเขียวไหม
ครับ
เออ
บ่ให้
ครับครับ
ไปตรวจพิษต่อไปลูกสาวพี่ไป ลูกสาวว่างในลูกสาวไอ้พ่อจะไม่จากได้แต่เงินเขาเจ้าเนาะพนะเจ้าเนาะพนะ
เออ
เอาบ่แม่นผู้อื่นได้เด้
เออ
นี่ละเพื่อนก็ได้ว่าอยากได้คือกันแหละ
เออ
คันผู้อื่นบ่ได้บ่เป็นหยังดิอันนี้ผู้อื่นได้เฮาก็ต้องได้เห็นบ่ล่ะลังเที่ย
แม่ พี่แต่อยากได้เงินเพิ่นเนาะ
แต่ว่าคันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังมันบ่แต่ว่า
เออ เออ
ว่า
คันมันสมควรจะได้ก็
ที่ได้ก็ได้อยู่ว่าที่
อยากได้มันบ่ล่ะบ่เป็นหยัง
เฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้เลยว่าโอ้บ่ได้ก็บ่ได้ดอกเลยเอาอัน เอียงของเพิ่นเอาข้อมูลมาให้กรอก
แม่น
อยู่บ้านกรอกว่า
อืม
อันเอียงเขามีรายได้เท่าใดคือกรอกคล้ายๆครับเป็นหลักฐานเพิ่นสิมีอาจสิเป็นเยียวยาเท่าใดเบื้องต้นบ่หยัง
เยีย แม่นเยียวยาเกษตรกร
บัดก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นก็เลยเอาสมุดเกษตรกรไปละล่ะให้มีจริงๆเนี่ยเหรียญสอง
<laughs> จังกันนะพี่น้องเอ้ย
ขนาดเกษตรกรได้นี่ขนาดเกษตรกรทั้งมีอิงติ่งอยู่
เออ
หมอลำเกษตรกร
ของแม่ ของแม่เผานี่ อาตรวจสอบมาแล้วว่าเป็นเกษตรกรว่าซั่น
เมื่อนั้นก็เลยพากันลงไปว่านเขา
ไปว่านเขาได้เลย
บางไอ้น้อยนี่ได้กับคู่ที่ต้องผู้พ่อก็ได้กับคู่อันหมอลำไข่ล่ะลงไปว่านเขาอยู่นี่
เป็นเกษตรกรแท้ไหมวะ
หมอลำเกษตรกร
มารับเกษตรกรของแท้เลยเอาซั่นดอกบ่ได้ก็บ่เอาซั่นดอก
อะไรไม่ได้บ่ได้ เขาเจ้าว่าเป็นเกษตรกรซุ่มบ่ได้ ซุ่มเป็นอันเกษตรกรย่านบ่ได้เงินเฝ้าไปลบถิ่มเด้
อ
เฝ้าไปือันแกล้งซื้อออกจากเป็นเกษตรกรให้เป็นพ่อค้าให้เป็นหยังอยากได้เงินเขา
ม
แห้งแห้ง <laughs>
บาดเห็นเขาแจกอันนี้คือจะให้ตัวบ่ขึ้นไปเป็นเกษตรกร โอ้ยจะเป็นจากได้หลายอย่างหลายแนวปลอมเลยคนเฮาบ่มีแนวพอดีได้บ่ได้
เออ
ความหวังแต่ละคน
แม่นๆๆ
ผมหวังว่าเงินสุดเงินอันนี้เพิ่นแจกก่อนเพิ่นญาติบ่ได้นะ
เกษตรกรมันแน่นอนอยู่แล้วมันได้อยู่แล้ว
นี่
ย่านบ่ได้เงินของเขา5,000ของเขา
อืม
มาเนี่ย
เกษ ตรกรให้ฟ้าไปลบทิม
มาเนี่ย
บ่เอาห้าม
อื
วันนักคนที่โลภอยากได้สองอย่างลงใส่โทรศัพท์พร้อม
ม อา
ไปกวากคุณนั่นมัน
เออ
ผู้ใหญ่บ้านพร้อม
เออ
เขาให้อันเดียวเก่า
เขาให้เดี๋ยวเขา
เอาให้อันเดียว
ของฟรีเนาะเว้ยบ่อยากได้คือว่าล่ะว่าก็ให้
เออ เอ
เพราะว่า
หาจะได้
อ
เกษตรกรกรัดเนาะ
ไว้ติ
อัน
แม่น
มื้อวานมื้อก่อนนี่อัน พ่อกับบอสอยู่
โอ้ยอย่าบอกพื้นเขาอย่าบอกพื้นเขา
อันเพิ่นได้ว่าอันหัวหน้าได้ว่าอันเฮามีแนวโน้มสิได้ปิดวงอยู่ดอกว่าซั่น
ติ
เพิ่นว่า
เฮ็ดจังได๋ปิดย่ำมันได้มันคือจังเลียดไปหน้าสิไปปิดย่ำแล้วก็สิเหลือ
จัก
ละ
ความหวังคือกันอันนี้ก็ความหวังคือกัน
ความหวังคือกัน
มือเก่าละมือนั่นละ
มื้อ มื้อนี้
มื้อใด
ฮะ
มื้อใดบ่
มื้อใดอะ
มื้อปิดวง
คือว่า
มื้อปิดวงเหรอ
มือพี่ก้อง
โอ้ย
นี่แท้
เดือนมิถุนาเขาก็บ่ให้เล่นกรกฎาคมติปิดวง
เอ้ย สิพุ่นตัวพร้อมกับคัดเลือกทหารพุ่นตัว
กูแล้วมันเรียน
โอ้ย
คัดเลือกทหารมื้อนี้เราก็เอามื้อนั้นคือกัน
ความหมายเขาเปิดเสรีมใดหัวหน้าสิปิดวงมื้อนั้นปิดเปิดพร้อมกัน
โอ้
ใครอยู่เด้เนาะพวกแม่ค้าพวกขายลอตเตอรี่หยังก็เจ้าก็ได้หาเงินแหม
ครับ อืมหมอลำเรานี่
ว่าซุ่มหมอลำซุ่มวงดนตรีนี่มันเป็นจั่งใดศิลปิน
ซุมศิลปินบ่ได้ร้านค้าผู้ประกอบการเฮ็ดบ่ได้จักอย่าง
อืมบ่ได้เด้อ
ซุ่มศิลปินนี่ถึกระงับก่อนหมู่แต่ว่าก็ยังอัน
แม่ ก็ยังเปิดแท้ซั่นเด้
เปิดก่อนโอ้ยมาด้านนี้ดอกสนั่น
<laughs> บ่เห็นเบิดทุกคน
สิเห็นมันเบิดทุกคน
ดีใจนะครับมื้อนี้อีพอสมหวังมาเล่นนำบ่แม่นเก่งแต่เล่นกีตาร์เด้พี่น้องซ่อมพัดลมก็เก่ง
ต้มพัดลมก็เปลี่ยน
เว้ากับเก่งครับเว้ากับเก่ง
ว่าก็เก่ง
เป็
เว้ากับเก่ง
นงานอดิเรกความ
เว้าง่ายๆเว้าจน
พ่อใหญ่หนิงหน่องมาเยี่ยมยามถามข่าว
คนจะลิ่งรับต่อไป
นี่
เอาเรียกเว้า
เอ้ยมัวแต่ลิงหลับแล้ว
แน่นอนกัน
คนกันรับ
น้ำเล็กก็หลับคือกัน
ว่า มี FC เพิ่นมาว่าเดี๋ยวจะให้อันอาจารย์สมหวังกับพ่อใหญ่ตายไปทอล์กโชว์อยู่ซั่นบอกไงว่าซุ่มปากปลาแดกไปออกรายการโทรทัศน์ว่าซั่น
มาเด้อมื้อใดพ่อมาเดี๋ยวสิไปเมาสู่ฟัง
ว่าสู้ฟังว่าซั่น
ประเภทเว้าดีบ่ค้านจนแม่นคักกว่าลิงล่ะ
เขานึกว่า พ่อใหญ่ก็ยังหนีบางนึงอ่ะ
เห็นขี่ซาเล้งไปอยู่สวน
ถามพ่อใหญ่หวัง
ซาเล้ง
ครับ
กันอยู่หั่น
เออ
ขี่ซา
ไว้
ผม
เล้งมัน
ว่าเป็นพ่อหวังที่ขี่รถเก๋งบ่มาพากันเอ้า
มาหักไปไหนเนาะมือรวบ
บ่ขี่ว่ามันไปบ่หลายเราแต่ว่าตัวนึงตัวนึงก็ถือตัวนึงมันถือไปมาตัวนึง
คือว่าสิมา
พ่อใหญ่เพิ่นว่าเจ้าสิไปบ้านแทนเราต้องเอารถเก๋งมาเราสิไปบ้านแทน
ก็ไปเอาย้อนสวน
ผมว่ามันพอจะเอาพัดลมไปส่งลูกค้าบ่วะ
บ้านแทน
บัตรแทนนี่มันบ่เป็นบัตรแทนที่จะพูดนะ
ว่ามันเจ้าสิไปบ้านแทน้
โอ ย
แต่มีลูกค้าอยู่ไกลบ้านโคตรได้แล้ว
โอ้
พ่อใหญ่กลัว เราจะไปบ้านแทนอยู่แล้วพ่อใหญ่ตาย้มา
แน่นอนขนาด โอ เอา
เคยไปเอาบัตรแทนตะกี้ทีละ10ตัว10กว่าตัวก็ไปเอาไปส่งเพิ่นห้าเที่ยก็ไปเอาอยู่รอบบ้านหมู่นั่นล่ะหม่องนี้เพิ่นเอา
อืม
เนาะอยู่นี่อยู่เฮียนแหม
ให้ไปซ่อม
เย็นเย็น
บ้านละ 5ตัว 6 ตัวก็เอาไปซ่อม
อยู่เฮียนว่าเป็นเตาอบ
อืม
เนาะ
เอา
อยู่ห่างกับว่าเย็น
FC อันของช่องแม่ลำเภาผู้ใดอยากให้อันพอสมหวังซ่อมพัดลมให้ก็เอามาเด้อพี่น้องเพราะว่า
ฝากมาไล่มา
ฝากอะไร ฝากเคอรี่มา
ฝากกะลี่มาก็ได้
ส่งเคอรี่มาก็ได้ลงชื่อลงหมายเลขที่
ลงเสื้อ เขียนเสื้อติดมาฟ้องของผู้นั้นผู้นี้เดี๋ยวสิไปยังไงก็สิส่งเขารีกลับให้
อันตั้งแต่พักงานมานี่อันทีมงานได้โทรเล่นนำถามข่าวกันจักเทื่อบ่
ไปโทษเล่นแต่ก็น้ำจัดที่อยู่มือหนึงมือเพิ่นเอาบัตรประชาชนแหม
โอ้แอมจานทิน
นี่เท่านั้นแม่นได้โทษเล่นนะ
จานทินอยู่อันบ้านอันนี้บ่
แม่นมาจากเขา
โอ้หญ้าขาวเราเฮ็ดหยังเราเฮ็ดนาบ่หรือว่าเราดำนาแล้วติ
ก็บ่ ดำหน้าแล้วปานนี้
ดำนาแล้วติ
ผ่านพอว่าท่านดำอยู่เด้
โอ้ยแม่เอ้ยแหงไงอุบลที่แหงกูนี่เด้แม่
ได้ดำแล้วเด้เนี่ย
ว่านั่นดำอยู่ให้เขาไปไถหูให้เขาไปผู้ว่าสิถามบ้านก็บ่ถามอยู่เขาว่าสิไปไถให้มือบางวันที่8พะนะเจ้ามันไถหยังบ่ไถกู
อืม <laughs>
ร้านก็ได้เจ้าเฝ้าไปหยังมันแรงพะนะเขาว่า
เออ เออ
เจ้าไปหามันตายแรงเด้
<laughs>
เอาเขาได้ว่าจะเพิ่มเฮ็ดโถว่าสั่นเด้จังไม่จังวันมันประมาณกลางๆเดือนดีว่าสั่น
โอ้ อืม
เขายังไปไถให้เฮ็ดมันลบให้มันเดือนพฤษภาแล้วบทเข้าวานพาว่า
อัน ของ ผมก็ว่านแต่ให้ลุงนี่ล่ะให้ลุงนี่ล่ะหาเทื่อน้ำมาหาเทื่อยามมันท่วม
มือบ้านหมู่ก้อนตกบ่อยู่นี่
ก็เลยเอาขึ้น มีแต่ล่มพอผมเว้าได้เต็มความภาคภูมิใจนี่ๆๆๆเดี๋ยวเห็นอยู่นี่ๆ
นี่เด้พอดินได้นี่เด้นี่เด้พอดินได้นี่เด้นี่
นี่
สารคามมุนเมิดเด้
พอดินได้ดะเออฮะ
อยู่บ้านสารคามเฮียนซ่านบ้านช่อง
สารคาม
ได้ยินเพิ่นว่าได้ยินเพิ่นว่า
ออกเบิด มือ
แต่
จั่งซั้นล่ะ
บ้านไป
ว่า
แม่น
หาลูก
หลังคาอีหยัง
อ
มองไหนเป็นเทิบมา
ออกเมิ ด
ืม
แหนมองไหนเป็นเทิบจังเสียบ่มีเหลือนี่จังซี่
เออ
ไปเบิดเลย
ไปเมื่อวาน
ตีออกเลยหุ่นฟางย่างหมูบยุ่งสิ
<laughs>
บ่มีหันยืนจักตัว กองกดกุดจุดอยู่ อ้าวหลบฝนตรงมึงแต่ว่านะ โอ้ย
เฮ้ยแน่นอนกันเลย
นกเข้ากันนอนนวดกูหมูบจีมีอยู่แต่ว่าลบพังลงเลยหัวหยอกกูอยู่เฟี้ยงอยู่กูอยู่ที
เออ เออ
อยู่อะไรจะเลยแล้วล้มเนาะ
แสดงว่าแต่ปิดวงมานี่บ่ทันได้ออกช่องไหนเลยบ่พอนี่เอาพี่น้องเอา
บ่ได้ออกตรงไหนเลย
คลิปนี้เบิ่งอีพ่อหวังทอล์กโชว์ <laughs> เอาม่วนๆครับพี่น้องมื้อนี้ดีใจนะครับดีใจนะครับ
หมู่บ้านเฮียนสารคามเนี่ยว่า ไปเบิ่งอันนั้นน้ำคาง
อ
นั่นไปื
ม
อันป้ายแม่เผา
คาง เส้น
อันป้ายอยู่อันตลาดเกษตรใหญ่ๆแม่
เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงเมี่ยง
เรื่องเมืองบ่
แม่น
หักลงเลยแม่
เอ้ย มันแห้งคักอีหลีตั้งแต่นี่
เมื่อวาน
มันล่มแล้วมันต้องแม่นต้นหมากมีแตะล่ม
ก็เป็นลมอุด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 
ผมยืนหดอันบักพริกอยู่นี่ยามมื้อแลงเนาะ ยายนี่นั่งอยู่หั่นเข้ามาเข้ามาว่าซั่นฝนสิมาแล้วบ่ต้องหดแล้วว่าซั่นพูมันไปพุ่นเบิด
เดี๋ยวถ้าฝนลิ้วลิ้วลิ้วไป
แม่นไปแต่ละอ้อมสารคามไป
ครับ
พุ่น
พุ่น
บ้านนี้ก็ไปตกอยู่พุ่นบ้านนี้มีจัด
ไปพุ่น
พอดินได้คือว่า
พอดินได้นี่ล่ะ
<laughs> พอดินได้ว่ากันเว้ากันโอ้
คันคนอุบลคันคนอุบลเว้ากันพอดินได้นี่ด่ะพอดันได้นี่ด่ะ
ยสันดอก เฮ้ เพราะว่าแล้วนี่พอสิไปใช่บ่
เขาสิไปอยู่จังไหนเพราะ6 เดือน
บ่โดนปานนั้นดอก
โดนอยู่แล้วถ้านับเสร็จแล้วกับเขาพรรษา สิเฮ็ดจังไหนจังสิได้สอบ
บ่ หัวหน้าว่าเข้าพรรษาแล้วหัวหน้าก็สิเปิดวงเลย
เออสิคืออยู่
หัวหน้าเพิ่นเปิดยามใดหัวหน้าเดินมาซ้อมยามนั้นบ่ได้อยู่โดน
เอายามนั้นว่าซั่น
ไอ้ว่าเพิ่นเขาพรรษามื้อใดคือเปิดวงมื้อนั้น
เปิดวงมื้อนั้น
แม่น
เออสิคืออยู่
บาดนี้เพิ่นออกพรรษาเฮาก็ปิดวงต่อบาดนี้
เพราะว่ามันยากนะนำโควิดย่านมันมาอีกโควิดรอบสอง
เออ ยานมารอบสอง
แต่ว่าเมืองนอกยังบ่ทันได้เปิดเด้
แน่นอนแน่นอนเอา
อังกฤษอ่ะ
เมื่อวานก็ว่าแปด
ก็ที่จะเอาพื้นคนอยู่
อะ โอ้
บ่
เว้านัวหัวม่วนนะครับคลิปนี้อาจารย์สมหวังมาเยี่ยมยามถามข่าว
ได้ เขาพญานี่หนองสองว่าซั่น
พญานิ้งหนองสองเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวจะเสวนากันอีกนะครับพี่น้องนะครับ
พอดีมาเยี่ยมยามตะเขาเล่าเอาพัดลมมาส่ง
พัดลมมาส่ง
พัดลมมาส่ง
กับอีแม่ดูกนะครับ
ซ่อมพัดลมเรามาเอาพัดลมมาส่ง
กับคนน้อยนั่งน้ำกันเล่นอยู่นี่ขออนุญาตบาดคำทั้งบอดนะครับเพิ่นเป็นดาราช่องใหญ่เนี่ยนุ่งเสื้อ <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินสำหรับคลิปนี้คุยกับอีพอสมหวังก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ